โดโมมีนาซังครับผม สวัสดีครับผมสู่ช่อง JaMe CASTER นะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับเกม ROV นะ Of Valor การอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหายไปสัก 2 สัปดาห์เลยนะครับ ที่ไม่ทำการรีวิวนะครับผมแล้วแต่วันนี้นะผมจะทำการรีวิว skin หมอผีของ SV นั่นเองนะครับผม <laughs> นะครับก็นะครับก็กิจกรรมนี้นะผมก็แจกฟรีนั่นเองอีกแล้วนะครับ ก็โดยทำการเก็บ10 16 ภาพนะครับผมนะเพื่อที่จะได้ตัวของหมอผีจินนานั่นเองแต่ตอนนี้เจอทางแลสจากทางอะไรทางของไอเซนกาครับผมแต่เลเตอร์บอกว่าเลือดครึ่งหลอดจังหวะนี้ต้องถอยออกไปก่อนนะการทางผมก็โดน stun ไปนะครับผมแต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นขอทำการเอาเวลที่2ก่อนละกันนะครับผม ตีไปตีไปนะครับผมนะโอเคเลเตอร์รอดอยู่โอ้ยแต่โดน stun จังหวะนี้ผมแต่ขอทำการลูกประคำใส่เด้งเลือดจังหวะนี้ผมขอทำการโอ้ยโดน stun แล้วขอ flicker โยกแล้วผมถอยไปก่อนละกัน โอเคยังรอดอยู่ครับผมเนาะดีหมัดของชุนไม่โดน แต่ตอนนี้ผมโอ้ยแต่ทางของอย่างนะผมจะไปเข้าไปแล้วว่าไม่ได้ครับผมนะโดน stun เสียก่อนโอเคนะผมเนาะก็ ทำการเล่นหมอผีนั่นเองนะโดยนะผมทำการออกไอเทมแปลกนะ <laughs> จะออกไอเทมแปลกอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมเนาะโดยนะครับผมเนาะทำการออก Talon นั่นเองนะครับผมซึ่งจะเน้นไปความเร็วโจมตีกับเด้งเลือดแต่ตอนนี้โอ้โดน stun ต้นเกมมันป่วนจริงๆเลยเว้ยรู้สึกว่ารำคาญมันมากเลยวะ <laughs> กลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับผม ก็นะผมทำการออกเป็นโซสกอร์อาโกนี่นะผมเป็นชิ้นหลักๆของจินนาเลย แล้วก็พิสดารก็คือออก Talon นะครับผม ก็จะเป็นการความเร็วโจมตีแล้วก็เด้งเลือดนั่นเองนะครับ แล้วก็บวกกับRhea's Blessing ด้วยนะครับผม2ชิ้นนี้ก็ยิ่งทำให้เด้งเลือดยิ่งไอ้ลูกประคำเด้งเลือดอีกนะครับผมไอเทมก็ยิ่งเด้งเลือดอีกมากกว่า 2 เท่าตัวนะครับผมนะ <laughs> นะครับผมก็เราจะพยายามเล่นถึง late game แล้วกันนะเพราะตัวนี้ก็ป่วนไม่ใช่ย่อยเหมือนกันแต่ตอนนี้ผมเจอทางแอสเซนกาแล้วผมแล้วได้มีอะไรเกิดขึ้นแต่ตอนนี้ใครขี่ล่ามาแล้วเว้ยเวนกันโอโดนรวบจังหวะนี้ผมถอยก่อนแต่ว่าไม่น่าจะถอยไม่มี flicker โยเฟิร์น first blood ไปจังหวะนี้โอ้โห แต่ตอนนี้เฮทีลีก็ผมโดนลิงล้วงมาจังหวะนี้แต่ว่าฟาเรนโนถอยออกไปก่อนแต่ตอนคีร่าผมนะผมจะล้วงทางของเลเตอร์แต่เลเตอร์บอกว่าไม่มีเวลซี่ก็ต้องยอมตายเสียกว่าแล้วผมแล้วโอ้โห นะครับก็ skill ของจินนานะครับผมเนาะก็ไม่มีเอฟเฟกนะผมเป็นแค่โมเดลหมอ PSV นั่นเองนะครับผมเนาะ ก็เป็นตัวที่เท่นะครับผมเนาะก็แปลกตาของชาวบ้านนะผมเป็นผี skin ไทยนะครับผมเนาะ เท่ดีเท่ดีผมชอบนะ <laughs> โอเค แล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์วาร์ปด้วยนะครับผมก็เสียดายตรงนี้อยู่แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเป็น skin ฟรีที่แจกนะครับผมเนาะ ไงก็เล่นเพื่อความบันเทิงแล้วกัน แล้วก็เก็บไว้เป็นคอลเลกชันแล้วกันเนาะ โอเคแล้วผมเวล4พร้อมแล้วจังหวะนี้รอจังหวะหาสวนใส่ คีล่าแอเซนกานะครับผมเนาะตอนนี้อาร์เตอร์อยู่ข้างบนแล้วโอเค เราไปจัดการข้างบนดีกว่า แต่ตอนนี้โอ้โห ไม่มีใครตามอ่ะเสียดายว่ะถ้าผมตามข้างบนก็บอกเลยว่าโจ๊กเกอร์ตายแน่นอน <laughs> โอเคเรารอของนะผมนะเพื่อทำการ ทำมา damage แรงๆแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตได้รวดเร็วนะผมเนาะ โอเค ดักรอพุ่มตรงไม้ครับผมจังหวะนี้แอสเซนกา <laughs> เกือบแล้วมึงเกือบแล้วมึงแต่โดนฟอริโนนำตอนนี้ครับผมโดนลิงครับผมแต่ตอนนี้ของใครเอาคีล่าใส่แล้วกันหยันบอกตบโบกใครคาวุยะแดนจังหวะนี้ตายแน่นอนครับผมเนาะเก็บคิวครับผมหลุดมาจากนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับผมฟอริโนบอกว่าลำไปลำมาหลับปากชมยมพระจันทร์ใส่ลิงจังหวะนี้ครับผมแต่ตอนนี้ผมยังยื้อสุดความสวิตแต่ว่าเลือดโลผมถอยออกไปก่อนรอดออกไปได้ครับผม รอ17 วิ ulti แล้วผมนะลูกประคำใส่เด้งเลือดในวันนี้ก็โอ้โหบอกเลยครับว่าตายสถานเดียว <laughs> damage ของจินนามันถามว่าแรงไหมมันก็ไม่แรงนะครับผมนะแต่ว่าเป็นตัวที่เด้งพลังชีวิตเลือดได้ดีมากนะช่วงนี้ครับผมนะมันมีการปรับ buff ของจินนาด้วยครับของ skill 2นั่นเองนะครับ ก็ถามว่าน่าเกลียดก็น่าเกลียดด้วยครับผมนะ พลังเวทพร้อมกับ พลังเด้งไอหน่วยพลังชีวิตของการเด้งเลือดนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้ก็ผมหยันนะเปิดบังไคใส่แล้วผมนะกดคาริยะแดนใส่ทางโจ๊กเกอร์ทางแล้วนะตอนนี้โอ้โหโดนผลักอย่างนี้เข้าก็เข้าไปไม่ได้นะครับพี่ โอเคนั่งไม่เคลียร์ creep ด้วยผมเคลียร์ creep ให้แล้วกันโอ้ยโดน stun โดนครึ่ง ไอ้วง skill แอเซนกาแม่งมองไม่เห็นจริงๆนะ แต่ตอนนี้ผมจ้าเอเจอทางของแอเซนกาครับผมนะครับผมแบบลูกประคำใส่นะผมนะทำให้เก็บ kill ของทางแอเซนกาไปเรียบร้อยแล้วเก็บของทางแลสไปครับผมเหลือคีล่าคีล่าบอกว่าวิ่งไปเป็นนารูโตะแล้วผมถอยออกไปก่อนแล้วผมจังหวะนี้โอ้โหรอดไปได้ยังไงวะนั่นน่ะแต่ว่าผมไม่เป็นไรครับผมดันป้อมแน่นอนแต่ตอนนี้โอ้โหโดน stun ไปครับผมคีล่าจะถอยออกไปก่อนเช่นกันตอนนี้ก็เลยครึ่งหลอดถอยออกไปก่อน แต่ได้ป้อมแน่นอนผม100%นะผมเลนบนแตกที่เรียบร้อย แต่ตอนนี้ผมทางข้างล่างผมทางของฟอริโนลำใส่ทางลิงจังหวะนี้ผมน่าจะได้ไหมใน minimap จังหวะนี้แต่ตอนนี้โจ๊กเกอร์ตรงกลางอเลสเตอร์บอกว่ามารวมกันเดี๋ยวนี้เลยตอนนี้ขอทำการล็อกแต่ว่าล็อกไม่ได้มันไกลเกินตอนนี้ขอรอดักพุ่มอีสปอร์ใส่ตอนนี้ขอทำการลูกประคำใส่ทางเรื่อยๆจังหวะนี้แต่ทางขวามือเหมือนน่าจะมีนะเนี่ย เอาดีไหมเข้าดีไหมเข้าได้แล้วกันนะน่าจะอยู่ข้างล่างกับเจอฟอร์เรนอยู่ โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนนี้ก็เจอลิงอยู่ข้างล่างคีล่าด้วยจังหวะนี้ผมนะไอเลเตอร์บอกว่าขอทำการล็อกใส่ทางลิงจังหวะนี้ขอลูกคำใส่แล้วเก็บ kill ของทางลิงไปเรียบร้อยคีล่าบอกว่าวิ่งขอชีวิตแต่ว่า stun ไม่โดน แม่งเอ้ยถ้าโดน stun ก็ได้อยู่นะ <laughs> ได้อีกสัก kill หนึ่ง โอเคตอนนี้ดาร์สเดเยอร์โอเคนาทีที่5ผมคีล่าบอกว่าผมขอทำการจะไปล้าใส่กันนะผมแล้วแต่ว่าโดน stun หรือเปล่าไม่โดนแล้วโอเคโอเคได้นะผมดาร์สเลเยอร์โอเค มาข้างบนก็ ศึกโรมมิ่งกับ carry ทีมผมกับทีมฝั่งตรงข้ามก็ไม่ต่างกันเลยเว้ยอเลเตอร์ roam กับแรด roam นะผมแต่เจอเกอร์จังหวะนี้โดน stun ใส่ลูกประคำใส่ flicker โยจังหวะนี้น่าจะตายแน่นอนผมเรียบร้อยของ shutdown ไปแล้วตอนนี้แรดผมอยู่ข้างหลังผลักไปข้างมาใส่ทางของหยันจังหวะนี้โดนวันหนึ่งทีและเก็บ kill เรียบร้อยของผมเนาะโอ้โห เกือบตายแล้วเหยียนอะเราตโอ้แต่ลิงตบใส่ทางเลเตอร์จังหวะนี้ตายครับผมหน้ากันไปครับผมจังหวะนี้แต่ได้มังกร Abyssal Dragon นะครับผมสวยงามครับผมเลล่าก็น่าจะดันได้อยู่มั้งนะ โอเค passive มันด้วย passive ก็ โจมตีทุกครั้งที่4ก็จะเด้งเลือดนะผมนะก็เป็นตัวที่ถามว่ามันมีซีซีแต่ก็เน้นไปที่สามารถยื้อได้นะครับผมเนาะ ถ้าไม่มีฝั่งตรงข้ามอย่าง UA หรือ อิลูเมียหรืออะไรเนี้ยมันจะ จีนนาจะเล่นลำบาก แต่ก็แล้วแต่ skill play นะครับผมนะ โอ้โหแต่ข้างบนโอ้โห ทีนี้ไปอยู่คนเดียวทำไมวะนั่นน่ะ โอเคเดี๋ยวเราต้องเคลียร์คลิปรอก่อนนะกันนะ โอเคเรียบร้อยของโซสกอร์มาก่อนแล้วกันนะเพราะว่าฝั่งตรงข้าม มันมีตัวละคร ฟื้นฟูพลังชีวิตอยู่แล้วผมเนาะอย่างลิงอะไรเงี้ย โอเคอาเซนก้า skill วงมันก็ smooth กับในฝั่งตรงข้ามไอ้ฝั่งแผนที่อยู่ดีตอนนี้ครับผมทางขวามือ ลิงยังไงลิงเข้าด้วยจังหวะนี้ผมขอเปิดทางของพระแว้นจังหวะนี้แล้วเก็บ kill แน่นอนนะผมเรียบร้อยและตอนนี้โดนรวบครับผมนะเอเตอร์ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วผลักไปสวยงามมากครับผมเนาะโอเคต้องถอยครับแต่ว่าทางของฟอเรนติโนยังรอดอยู่ไหมยังรอดอยู่แต่ว่าโอ้ไม่รอดแล้วจังหวะนี้แล้วตอนนี้แล้วผมปัดหมัดโยนชุนไปแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น รอจังหวะนี้แล้วกันโอเคแต่ว่าเราได้ buff แดงครับผมทีรีได้นะโอเค แต่เลนกลางครับผม เดี๋ยวรออาโกนี่สักชิ้นหนึ่งครับผมจะได้เป็นเผาๆด้วย ตึกๆนิดหน่อยโอเคตอนนี้ครับผมทีรีครับผมรอมฟรีอีสปอร์ตแต่เอเซนกาบอกว่ามี flicker นะครับผมตอนนี้เรียบร้อยแน่นอนนะผมจังหวะนี้เรียบร้อยผมมาสีเด้งใส่ทาง ultimate ไปแล้วทางคีล่ามาจังหวะนี้ครับผมทำการรูปคำใส่ครับผมนั้นรู้สึกว่าเลื่อนรถที่กันแล้วถอนแรกไปครับผม shutdown ไปครับผมสวยงามครับผมโอ้ยโดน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 ตอร์ปิโดโจ๊กเกอร์โอ้โหแม่ง โคตรจะแรงเลย10ไอนาทีที่8แม่งกลางเกมเริ่มมาแล้วของไอ้โจ๊กเกอร์เนี่ย ตอนแรกคิดว่าจะไปแวบขวานะแวบซ้ายปุ๊บโดนเลยผมดีนะซ้ายผ่านตลอด นึกว่าการจราจรตำรวจ <laughs> โอเค มา ลิงจะตบอะไรตบใส่กำแพงเหรอตอนนี้โจ๊กเกอร์ครับผมโดนล็อกใส่ทางอเลสเตอร์ครับผมนะแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ทางลิงก็จะเข้ามาแต่ก็ไม่เข้าไม่ได้ครับผมนะแต่ผมก็ครึ่งหลอดมาโดนตอร์ปิโดไปตะกี้นี้อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับผมนะ โอเคลูกคำใส่ครับผมเนาะเด้งเลือดวันนี้หน่อยไม่ต้องกลับบ้านเยอะ โอเค มาตึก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 โอเค รอจังหวะข้างล่างอะข้างล่างก็1 รุม 2แต่เราอยากได้กลางนะ ได้ไหมเนี่ยอ้าวตอนนี้ล็อกใส่ทางแล้วจังหวะที่พิกเกอร์เขาเข้าไปหาแล้วผมเก็บ kill เรียบร้อยสวยงามแล้วเปิดวางคากุยะแดงครับผมตอนนี้ครับผมแต่เคลียร์คีไปแล้วแต่ตอนนี้ทางของไทยเลือด low ตอนเขาทำการสกัดกั้นแต่ว่าแต่ก็โอ้โหโดนครึ่งหลอดเมื่ออะไรวะเนี่ยทำไม damage แรงจังวะดาบแดงแน่เลย มาชิ้นต่อไปทารอนอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบทารอนความเร็วโจมตีใส่ passive เด้งดูรัวโอ้โหเด้งเลือดหน่อยไม่รู้เด้งเลือดน้อยแค่ไหนนะแต่ก็เห็นคนเขาเอามาเล่นอยู่ตอนนี้โอ้โหล็อกทางของโจ๊กเกอร์จังหวะนี้แต่กดทางของยูเรียลแบนตอนนี้โอ้โหแต่ก็แลกกันไปก็ผมนะ shutdown ไปครับสวยงามครับผม โอเคตะกี้นี้ก็ ยูเรียลแบนมั้งนะถ้าน่าจะใช่แหละ เพราะเป็นดาบป้องกันเวทอยู่ damage ก็แรงด้วย โอเค Infinite Slayer ได้ครับผมเนาะ แต่เรายังไม่ได้เลนกลางเลยแต่ตอนนี้คีร่าจังหวะนี้โอ้โหผมรวบโดแต่ว่าไม่โดนก็ผมวันนี้ขอทำการวิ่งเข้าไปหาแต่ก็มันก็หนีไปแล้วโอเคทารอนมาแล้วครับผมเนาะ มาออกของพิสดารแล้วกูเอาตอนนี้ล็อกสารของโจ๊กเกอร์จังหวะนี้ไม่มียูเดียแบบจังหวะนี้ก็ยังก็หวานเจี๊ยบผมเก็บคิวไปที่เรียบร้อยครับผมสวยงามครับผมตอนนี้แรดก็มาจงชุนไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นรอ ulti 2วินาทีเพื่อที่จะทำการแว้นใส่ตอนนี้รอจังหวะก่อนไอเลเตอร์บอกกูยังไม่มี ulti พี่รอก่อนรอก่อนรอก่อนรอเลนกลางเนี่ยรอเลนกลางในเว็บวันกลางเข้ามาจังหวะนี้ตอนนี้เขาผมตลูกประคำใส่แล้วผมไม่ต้องกลับบ้านเลยจังหวะนี้แล้วเปิดยังใครใส่ครับผมนะข้างหลังครับผมขอทำการแว้นไปข้างหลังครับผมแต่ว่าเอาป้องกันเอา ป้อมกลางได้แน่นอนจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมเนาะแต่ตอนนี้เอาแล้วโหติดฟิกเกอร์โยครับผมแต่ว่าโอเคเก็บคิวของแรดไปและตอนนี้ได้สักอีกสักป้อมหนึ่งแล้วครับผมเนาะน่าจะได้แน่นอนครับผมเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้สวยงาม โอเคบรรกากับดัสเลเยอร์บนล่างมาหมด ไปคีร่าไปเคลียร์เว้ย ไปข้างบนไหม ไม่เอาดีกว่า ดักรอดักรอดักรอโอเคไม่เอาละโอเคเอามังกรดีกว่า ตอนนี้ฮะคีร่าจังหวะนี้เจอทีนี้แต่จะไม่เจอผมจังหวะนี้เปิดมาแค่เปิดแว้นใส่ครับผมแต่ว่าทางของทีนี้ก็ตายเทียบแล้วแต่ว่าของการแลกกันของทาง คีร่าละกันเนาะโอเค ถือว่าช่วยได้อยู่ได้ assist ด้วย เต้นโชว์ด้วยฟอเรนติโน <laughs> โอ้โหนี่ก็แบบ เต้นโชว์แต่คนนี้เล่นลำดีนะผมชอบ โอเคมา ตอนนี้เปิด ulti ใส่ครับผมใส่ข้างหลังแล้วปักชมรมพระจันทร์ใส่ข้างหลังแล้วโจ๊กเกอร์เปิด ulti ใส่ครับผมแต่ว่าถอยออกไปแล้วเรียบร้อยแต่ตอนนี้แอสเซนกามาเคลียร์ พื้นที่ผ่านทางโอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค ไปดาร์กไอไม่ใช่ดาร์กเอพิโซดากอนครับผม ตอนนี้เห็นเลนบนนะกูเห็นเลนบนแป๊บๆนะลิงจ๋าจ๋าลิงจ้าจ้ารัดจริงๆจังหวะนี้โอ้โหวิ่งเป็นมาราธอนเลยฟูดมังกี้เหรอคิดว่าเฟี้ยวมากเหรอว่า skin อีโวเนี่ยฮะยังไงทีรินี่โอ้โหทีริมันในนี้เว้ยตายด้วยแหละตอนแรกกันไปก็ผมมันยอมตายด้วยเสียป้อมนั่นเองโอ้โห แต่ไม่เป็นไรตอนนี้ก็ผมทางหยันเปิดบังใครใส่ทางอาเซนกาจังหวะนี้รับสถานะก็ไม่มีประโยชน์ก็ผมเรียบร้อยก็ผมสวยงามครับผมจังหวะนี้โอ้โหหมัดยงชนไปอีแรดเลยดีไม่โดนแต่เลนวนยังไงโอเคไม่เป็นไรเลนวนน่าจะเหลืออีกประมาณ2ตัว แต่ตอนนี้คีล่าดักคีล่าดีกว่าวะ เอาดิรออะไรล่ะจังหวะนี้ดักรอเอเลเตอร์บอกกูมี ulti จังหวะนี้รอจังหวะล็อกหามันให้เจอบีเบซิ่งมาแล้วโอเคเด้งเลือดพอสมควร มาจังหวะนี้คีล่าจ๋าอยู่นี่นี่เองพาแหวนจังหวะนี้ผมแหวนใส่ทางของคีล่าแต่ว่ามันล็อกไม่ได้ล็อกเรียบร้อยผม ultimate ไปโอ้โห นี่ก็เว้นแหวนใส่ไม่ให้ แม่งยื้อเกมอีกโอ้โหแต่แรดบัตรจงทุนใส่ทางฟอเรนตินไอ้ทางของหยาดนะผมจังหวะนี้แต่ก็แลกกันไปไม่ได้แลกกันไปก็ผม double kill ไปก็ผม พระงั้นบอกเลยโคตรจะแรงเลยดอตอปิโดใส่ก็ผมขอทำการใส่ skill หนึ่งแต่ก็โดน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 เจ็บเจ็บเจ็บกูเจ็บเลยตอนนี้เจอกับฟูดบักกี้อยู่ข้างล่างครับผมจังหวะนี้ตอนต่อไปก็ผมเรียบร้อยเอาสตอดไปดูเรียบร้อย สวยงามครับผม
お前はもう死んでいる。何？
โอ้โห แม่งตอร์ปิโดใส่กูอีก แม่งไอ้นี่มันร้ายจริงๆเว้ยแม่งเช็คพุ่มแล้วแม่งอยู่ตรงแล้วกูอยู่ตรงนั้นพอดี อะไรวะ กูอุตส่าห์จะเนียนๆแม่งตอร์ปิโดใส่ ได้นะโจ๊กเกอร์ได้เดี๋ยวรอของก่อน รออาร์ติออฟก่อนโอ้โหแต่ล็อกสั่งของทางคีร่าจังหวะนี้ครับผมตายไหมน่ะไม่ตายด้วยยังรอดอยู่ทีริใส่ทีกิวไม่ได้ด้วยโอ้โห เกือบนิดเดียว โอเค มันเหลือ3ป้อมมันก็ป้องกันซะดีเลย เฮ้ยขออยากได้ฟ้าผมอยากได้ฟ้าขอนะขอนะขอได้ไหมขอได้ไหมโอ้ไม่ได้จริงโอ้โหฉันไม่ห่วง ตอนนี้โอ้โหล็อกฟิกเกอร์โยกใส่ทางผู้บัตกี้ของผมเรียบร้อยผมบัตรบาใส่และทางของงานแล้วผมใส่ทางของทางแลสเป็นที่เรียบร้อยผมสวยงามผมแต่ตอนนี้ผมยัดตอนนี้หยานก็เอาให้สุดแล้วผมใส่ทางแอสเซนกาแต่ว่าโดนแปะอันตีใส่ทางของโจ๊กเกอร์แต่ตอนนี้โดนใส่ทางของทีรี่และฟิกเกอร์โยกหนีออกไปแล้วแต่ตอนนี้ผมถอยออกไปก่อนเช่นกันนะแต่ตอนโอ้โห โดนอะไรวะนั่นมันเป็นแรงที่มันจังวะ โอ้โหแต่ตอนนี้ครับผมแบตเตอร์ยังไงจะรัดได้ไหมแล้วล็อกใส่ทางคีร่าผมแล้วแต่ตีใส่ผมแล้วก็คิวของคีร่าเรียบร้อยแต่ว่าเหมือนดูเหมือนไม่น่าจะได้ว่ะ โอ้โหก็สเลเยอร์ฝั่งข้ามได้สิ โอ้แต่งงกับตะกี้นี้ลูกประคำโคตรแรงเลยเอ้ลูกประคำเขาเรียนกว่าเราอีก <laughs> กุ้งเก่งกุ้งเก่ง แม่งเลย งูแล้วเหนื่อยใจจริงๆ ดักลิงดักรอลิงดีกว่า แต่คงมันหนีไปแล้วละโอเคไม่เป็นไร น่าจะไปที่เลนกลางนั่นแหละ โอเค มาลูกประคำใส่ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคโอเค เนี่ยตีด้วยแล้วได้เรื่องความโจมตีด้วยครับผมนะเพราะ สองชิ้นนี้ก็ถามว่าแปลกๆก็แต่ก็ดีนะครับผมนะโอเคตอนนี้โอ้โหหยานนะครับผม โดนโจ๊กเกอร์คิวไปแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ป่าเราไม่มีอะดิแต่เอเลเตอร์ก็เพิ่งเกิดโอเครอก่อนรอก่อนรอคนไม่พร้อม คนมันยังไม่พร้อมอเลเตอร์ล็อกเมื่อไหร่ก็หวานเจี๊ยบแน่นอนรอกูปักพระแว้นอยู่ หมอผีหมอผี โอเคดักรอก่อนแล้วกัน มันเล่นล่างอะดิประเด็นอะ ถ้าเล่นล่างเราเล่นบนน่าได้เนี่ย โอเคทีนี้ครับผมไปคนเดียวที่มันไปคนเดียวระวังลิงนะเว้ยกูไม่อยากจะเล่นกับเอ้ยกูเล่นอะเล่นได้แต่ทีเรียส carry ตายเมื่อไหร่ก็ชิบหายแน่นอนตอนนี้ผมเจอคีร่าจังหวะนี้คีร่ารวบใส่ครับผมตอนนี้ผมแล้วล็อกใส่เรียบร้อยหวานเจี๊ยบเรียกเก็บคิวแล้วแลครับผมข้างหลังไปล้วงข้างหลังใส่ทีรีแล้วทีรีเก็บคิวของทางแรดได้และเก็บของทางลิงเป็นที่เรียบร้อยครับผมแล้วตอนนี้ผมเหลือแอสเซนกากับทางของโจ๊กเกอร์แล้วปักกันไปกันมาครับผมดักชมยงพระจันทร์ครับผมจังหวะนี้ยังเลื่อยได้ใจกว่านี้แต่เก็บคิวไปแล้วตอนนี้ผมทางของโจ๊กเกอร์โอ้โหตอร์ปิโดมันก็แรงเกินโอ้โห ตอร์ปิโดคนพ่อคนแม่ damage เท่าไหร่วะตะกี้เนี่ย แม่งหายไปเลยอากูนี่ยังรอดไม่น่ารอดอะตะกี้เนี่ย แม่งการทีก็ไม่ได้ไม่น่ารอดเลย อะไรวะ โอเค มาตอนนี้ปักชมยมพระจันทร์ใส่ข้างหลังจังหวะนี้ยังขอยื้อนะครับแกนจังหวะนี้เก็บแล้วอีกรอบนึงแล้วเก็บ kill ของทางแอสเซนกาไปตอนนี้เหลือ3ตัว3หน่อลิงบอกอยู่ข้างบนกันกำลังดันป้อมเดียวอยู่แล้วตอนนี้ผมคีบตรงกลางมาพอดีถ้าเกิดฟื้นคืนชีพของทางโจ๊กเกอร์แล้วผมตายไปที่เรียบร้อยแน่นอนครับผมนะเรียบร้อยเก็บ kill ไปแล้วเหลือคีล่ากับทางของลิงลิงนั่นยังไม่กลับมาแล้วตอนนี้จบแน่นอนครับผมนะในการรีวิว skin หมอผีครับผมหมอผีจริงๆนะผมเนาะโอเคก็นะครับผมนะใครที่ยังไม่ได้กิจกรรมยังไม่ได้ตัว skin นี้ก็เก็บให้ครบ16ภาพนะครับผมนะที่จะได้ skin ใหม่ skin ฟรีนั่นเองนะครับผมเนาะโอเค เอาละผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวกันไปก่อนครับใครชอบมากกดไลค์กด subscribe ที่มีกดดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคลิปใหม่ๆกันนะครับสำหรับนี้ขอตัวกันไปก่อน see you again next time bye bye ครับผม เจอกัน skin ใหม่ skin หน้านะครับ